สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สายป่านนะคะ วันนี้ป่านก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเลยว่าก่อนนอนป่านใช้อะไรทา ก็ตัวนี้เลย carboo black cream นะคะ อันนี้คือด้านใน เรามาดูเนื้อครีมกัน ตอนนี้ป่านล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเช็ดหน้าต้องอะไรเลย ให้หน้าหมาดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่เปิดครีมออกมา ครีมจะเป็นสีอย่างนี้ แล้วก็แต้มครีมนะคะ ห้าจุด ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยครีมนะคะ ตัวนี้จะมีสรรพคุณช่วยให้ลดรอยด่างดำบนใบหน้านะคะ ก็เกลี่ยครีมให้ครีมเข้าหน้านะคะ ตามปกติเลย ตอนนี้ทาก่อนนอน แล้วก็เคล็ดลับนี่คือบอกอย่างหนึ่งว่าต้องให้ ล้างหน้าแล้วน้ำหมาดๆด้วยนะคะ มันจะได้ซึมเข้าหน้า นี่ ตอนนี้มันใช้ทุกวันเลย ใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้น ก็มาบอกเคล็ดลับกัน แล้วก็จากปกติเป็นคนที่เป็นตกกะ ตอนนี้ก็กะก็จางลงไปเยอะมากเลย ก็มาบอกเคล็ดลับนะคะ แค่นี้เองเนี่ย ง่ายๆก่อนนอนนะคะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ลองใช้ดู carboo black cream ค่ะ